สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องมันย่าอชิกกกอกค่ะมาดูนะคะน้องมนน้ำมนน้อง เจ๋งนะคะมาดูรถก่อนนะคะมารอพ่อรอแม่นะคะ มา มารอมารอป้ารอลุงนะคะ รอป้ารอลุงอ่ะดูก่อนดูก่อนชมก่อนแม่เร็ว ชมก่อนพ่อก่อนแม่เร็วน้ำมนต์
นี่รถป้าแตน
รถลุงนะคะรถลุง
แตน
โอ้มาดูมาดูดูป้ายทะเบียน
ใส่ลูก เจ๊งเจ๊ง แม่ตั้งนี้ทำไงนะแล้วนะ
มามา มนมนถ้าไปยืนอยู่หำ
เจ๊ง
มามาพ่อเดือ
เจ๊งเอ้ยลูกเอ้ย กันมีพ่อจะไปซื้อเสื้อชูชีพแล้ว
โอ้
เออเร็วๆมาถ่ายรูปแล้วก็ไปซื้อเสื้อชูชีพนี่
ที่ได้ดูสิ
มาแม่
มาสองคนนะ
มามามาทั้งสอง
เออไปไหน
เออถ่ายรูปแล้วนี่ก็พาไปแล้วแล้วแม่เท่าแม่เท่าพันมาสา
ไปแล้ว
อ่าเร็ว
กอดก่อนหน้ารถ
เร็ว
เหรอ
มาเจ๊ อันนี้ฮะไปได้ฮะไป
เอ้ไอ้กุ้งม่นนะโอ้ยมีเป็นงานกุ้งม่นเลย
เออ
เออ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าอยากจะไปซื้อเร็วๆก่อนที่แม่จะมา
อยากจะไปซื้ออะไร
แต่รีบไปเร็ว
อยากไปซื้ออะไร อยากไปซื้อเสื้อชูชีพ
เด็กๆรู้สึกว่าเด็กๆจะดีใจที่จะได้ไปซื้อเสื้อที่
ดีใจไหมที่ได้รถใหม่ ดีใจครับ
นี่
นี่แหละรถน้ำมนต์ คือเป็นน้องของน้ำมนต์
ดีค่ะดีค่ะนะเจ๊งเจ๊งเจ๊ง
แล้วที่พอแม่เขามาแล้ว
นี่
มาแล้วเหรอ
มาแล้วบอก
ยัง
นี่เขาก็นึกว่าดูรถรถนึกว่าของมา
ยัง ยังยังยังไม่มา
ไม่ใช่
ไปไปไม่รู้รถของมา
เขาเอามาโชว์
อะไรนะ ดูรถเสร็จแล้วไปไปรีบไป ดีใจเหนือความคาดหมายคืออยากจะไปซื้อเสื้อชูชีพ
ซื้อได้ซื้อดีป่ะ
โรบินสัน
มันได้มันได้บอก
ได้ ยักษ์เดี๋ยวต้องถามทุกคน
เนี่ย
นี่
มีอะไรต้องไปบิ๊กซีหรือไป
ก่อนหลบก่อน ให้พัสดุก่อน
ดูก่อน อู้กูปัญหามีนะ
โอ้ขาเมื่อแรกคือวันทำ
กูปัญหา
นี่นะคะเราจะมารับรถป้าแตนก่อนป้าแตนนะคะ
อ๋อถ้ารถนี่ถ้าถ้ารับนี่เขาจะเอาโบแดงนี่ใส่ทุกคันบอก
ใช่ใช่
โอ
ก็รถให้ม่ป้ายแดงไงย่า
อ๋อเขาจะเอาโบสีแดงใส่
ใช่
ทุกคันเลยโอ้อยากก็ไม่รู้
คนนี้ นั่งแบบข่อยไม่แบบข่อย โอ้ย
มาแล้วในแบบในแบบ
ไอ้ข่อยอยากเห็นอยากให้เห็นก่อนอันตอนอันนี้นะ อยากให้เห็นก่อนก่อนตอนตัดผมนะ
เปิดละคร
<laughs> รอเลย
เกียร์ที่
นะเดี๋ยวแปดนาทีเพิ่งได้สองนาที
เพิ่งได้สองนาที แหมต้องต้องทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้
แม้เวลาข้าวทำไมโกรธได้นกอีกอ่ะ
อ่ะทำทำ
อืม
จับ
ยอม อุ่นแพ้รถนะ
อุ่นบ่
โอ้ โห อุ่น
อ่ะทำคนละข้างก็เจ๋งไปทำเหมือนกันใช้ข้างนี้ เร็ว
โคตรอุ่นเนาะ
บอกได้ใส่ฟังแท้
<laughs> จ้า
ยังค่ะยังรอป้าแตนยังไม่มา
ยังพอดีรอ เอาน้ำมนต์กับโอมมารอ รอพ่อรอแม่ <laughs>
ก็มานั่งรอข้างในก่อนก็ได้ กำลังตามสูตรกันมาใช่ไหมคะหรือว่ายังไง ยังค่ะยังมาจากคนละที่ในสวนค่ะ
นัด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 มาตรงนี้
นัดมา
นัดกันมา
ตรงนี้เอาลูกชายมาก่อนโอเคโอเคเพราะลูกชายอยู่บ้าน
แม่ แม่ ก็ดังเท่าไหร่นะ
ไปเดี๋ยว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ขอรู้ของใจพี่ก่อน
เออขอเป็นนาทีก่อนเด้อ เจ๋งเจ๋ง นี่ต้องบอกว่าเพื่อเสื้อชูชีพเพื่อเสื้อชูชีพ
เจอพี่แล้วเจอพี่แล้ว
อะไรนะ
เจอพี่แล้ว
ดิซี่เลย
สี่นาที
พันละล้านเลยนะ
<laughs>
พันละเท่าไหร่น้ำมนต์
ล้านเลยพ่อบอกหลักล้านเลยแหละ รถแบบคันละแสนแต่งมันแบบดาวด้วยรวมดาวเลย
อ๋อ โอ้ดาว ดาวด้วยดาวด้วย
ดาวแสนสองเลย
ฮะดาวแสนสองแมนบ่ดาวแสนสอง
อ๋อ
กันว่าแมน
แม่แม่แม่
แมนหลอกกันว่าแมนเอาทิ้งกระเป๋าพุ่นละ
แม่บอกว่าดาวเท่าไหร่นะ แม่บอกว่าวันนี้นะเป็นวันที่ กระเป๋าเว็บ <laughs>
เฮ้แม่ค่ะลูกสาว
อ่าก็เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมันไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
เพราะความมีสิ่งกับรถเนี่ยค่อยมื่นตายนี้
<laughs> ก็ก็เราก็อยากได้รถเพราะว่ามันสะดวกสบายเวลาไปนู่นไปนี่ก็ไปกับครอบครัวลุงบอกว่าไป ก็ยาว YouTube ไปด้วยแล้วก็อ่า
เปลี่ยนป้ายแดงนะคะ
เพราะว่าเราเพราะว่าเราก็จะอยากไปกับลุงนี้ทีนี้มันรถมัน
ฮะ
รถกระบะเลยมันเล็กก็เลยลุงก็เลยออกแบบนี้ให้นั่งไปสบาย
เออเออ
อ๋อไปอะไรนะ
แม่แม่พายมันคมยี่ต้น ยาอาชิรู้สึกเป็นยังไงบ้างดูไม่ไม่ไม่
จ้ะ ดีใจ
ดูชุดยาอาชิ
อายอยู่
อีกแล้วมาอีกแล้วนะ
อายอายอยู่แต่ว่าอ่ะ
รู้สึกว่าใส่เสื้อขาดตัวนี้น่ะมาในเมืองโดยไม่ตั้งใจน่ะสองรอบแล้ว
เพราะว่าอายอยู่เพราะว่าเอาอดเอา
โอ้โหเอา ไม่ได้ตั้งตัวเนาะ
อยากได้คลิป
บอกว่าพาหลานมาตัดผม
ไม่ได้ตั้งใจ มาพาหลานมาตัดผมที่เต่างอยนี่แล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาในโก้หลูอย่างนี้
เหมือนกับน้าแต่น้าแต่ก็ให้พาหลานมาตัดผมหน่อย
ก็เลย นาแต่ก็ใส่กางเกงขาสั้นว่ามาตัดผม แล้วก็ด่วนย่าก็ถ่ายคลิปนี่ก็ซิกลับแล้ว
อืม
ก็ดูจะพาไปอีกไปไหนอีกนะ พาหลานๆไปซื้อเสื้อชูชีพอีก
ใช่แต่ว่าต้องรอรอแม่เขาก่อน
รอก่อน รอแม่เขาก่อนเดี๋ยวเขาก็มาถึง
เพราะว่าแม่เขาอยากให้ถ่ายรูปด้วย รอป้าแตนป้าแตนเขาอยากให้ไอ้โอมกับน้ำมนต์ถ่ายรูป
อ๋อ ก็ อันนี้ก็ดีใจดีใจกับลุงกับป้าเนาะน้าต่ายเนาะ
ใช่ ดีใจกับป้าแตนนะคะ
อ่าดีใจกับลุงกับลุงอ่าลุงพลป้าแตนนะคะที่ อ่า อ่า
ประสบความสำเร็จผลสำเร็จอีกไปอีกขั้นหนึ่งเนาะย่า
ประสบความสำเร็จคือคือหาเงินด้วยลำแข้งตัวเอ่ง
ใช หาหาด้วยตัวเองเลยนะ
หาด้วยลำแข้งเออหาด้วยลำแข้งของตัวเองนะป้าป้ากับลุงเป็น YouTube
เดี๋ยวบางคนก็บอกว่าโอ๊ยไม่เชื่อหรอกหาด้วยตัวเอง
อืม
ทำ YouTube นี่แหละ
YouTube นี่แหละก็มีเอฟซี
ต้องขอบคุณ เอฟซี
ขอบคุณเอฟ ซี
ที่ดูให้
ที่อ่าที่ดูคลิปให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เรา
ใช่เราก็ถึงมีวันนี้
เราก็เลยมีวันนี้ก็เหมือนเหมือน
ใช่
เอฟ ซี ให้แต่ว่าช่วยกดให้เรา เราก็เลยได้แล้วก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
หาหาหาได้ด้วย
หาหาได้แล้ว
ตัวเองนี่เราภูมิใจเนาะ
หาอ่ามันมันมันภูมิใจนะน้าต่ายเพราะว่าเราหาด้วยอ่าด้วยตัวเองอ่าเรายืนอยู่ใน
ใช่
อ่าลำแข้งตัวเองนี่จะภูมิใจมากที่เราหาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง
เนาะ
น้ำพักน้ำแรงด้วยตัวเองเหงื่อออกเหงื่อออกอะไรออกเราวิ่งถ่ายคลิป
ใช่ ใช่ วิ่งหา
แล้วก็เราก็เลยอ่า
รถสวยมากค่ะรถสวยมาก
อ้าวไปนั่งกินอ่าสโก้หรูเลยนะ โอมไปเรียกโอมมา โหเท่าแก่
โอ้เข้ามานั่งข้างในถึงยัง
มาไหมโอม โอ้เท่าแก่ โอ้ยเท่าแก่ เท่าแก่สองเท่าแก่
เออ
เออ
อมข้าทางนู้นอม
เอานู่น อ่า ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เหมือนรู้สึกว่าตามสบายมากเลย
subscribe กดกระดิ่ง ให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ